สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ NBT Central Talk นะครับ รับชมเราสองคนได้ทางช่อง 11 HD ครับ แล้วก็รับชมสดๆผ่านทาง Facebook Live นะครับ ทาง NBT ภาคกลาง สำนักประชาสัมพันธ์เขต7แล้วก็ NBT จันทบุรีครับ
เราเกาะติดเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาอีกหลายแพ็กเกจเลย
ครับ โอ้โห เพียบ
นะ
ทั้ง ผู้ประกอบการ SME พี่น้องเกษตรกร
ครับ
แต่ทีเด็ดคุณต้นมีเรื่อง บัตรคนจนห้อยท้ายเดี๋ยวต้องรอดู
แน่นอนแน่นอนคือวันนี้เนี่ยหลายกลุ่มเลยทั้งกลุ่มเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวชาวนา
<laughs> ครับ อ่า
ชาวสวนยางผ้ประกอบการท่องเที่ยว
ใชู่ อือฮึ
และพี่น้องผู้มีรายได้น้อยนะครับเรียกว่า
อ่า
ชุดใหญ่ชัยภูมิ
ชุดใหญ่ใช่ไหม
วันนี้นะก็อันแรกเลยนะครับก็
ครับประเด็นแรกมาก่อน
ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็อนุมัตินะครับการแก้ไขปัญหาข้อติดขัดและขยายระยะเวลาการดำเนินมาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือผู้ประกอบการในภาคธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบสถาบันการเงินได้อย่างทั่วถึงและมีสภาพคล่องที่เพียงพอในการดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับหลักๆเนี่ยก็มี4เรื่องนะครับ
ครับ สี่เรื่องหลักๆด้วยกัน
1 ก็คือการปรับเพิ่มวงเงินสินเชื่อต่อรายซอฟท์โลนท่องเที่ยวและที่เกี่ยวเนื่องของธนาคารออมสิน
ครับ อืม
จากเดิมเนี่ยไม่เกิน20ล้านบาทต่อรายนะครับก็ปรับขยายเพดานให้เป็นไม่เกิน100 ล้านบาทต่อราย
ครับ 100 อืม
โดยธนาคารออมสินเนี่ยก็จะให้สินเชื่อแก่สถาบันการเงินในอัตราร้อยละ 0.01 ต่อปี
ครับ
และสถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อต่อให้ผู้ประกอบการดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปีเป็นระยะเวลา2ปีและขยายเวลารับคำขอสินเชื่อออกไปจนถึง30มิถุนายนปี64คือเพิ่มวงเงินสินเชื่อ
อืม ครับ
ให้ได้ถึง100ล้าน
100 ล้าน
แล้วก็ขยายระยะเวลา
ขยายเวลาอีก
ในการขอสินเชื่อนะครับท่านมีเวลาไปจนถึง30มิย64
ไปคิดวางแผนได้เลยจะมีโปรเจกต์อะไรนะครับที่จะเสนอหลังจากเจอโควิดมาอาจจะเกิดไอเดีย
ใช่ ครับ ครับ
ระหว่างนั้น ตอนแรกคิดว่าอู้20 ล้านไม่พออยากได้สัก50 ล้านอะไรเงี้ยนี่เขาขยายเพดานมาแล้วโอเคเลย
ใช่ ได้เลยแล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็ร้อยละ2ต่อปีเป็นระยะเวลา2ปีก็ถือว่าดอกเบี้ยต่ำ
ใช่ เพราะอย่าง ตามเพราะว่า step อย่างที่บอกก็คือออมสินก็ไปปล่อยให้สถาบันการเงินก่อน 0.01 สถาบันการเงินก็มาปล่อยต่อให้กับSME
ครับ
ก็โอเคแหละกำไรนิดเดียว
ครับ ครับก็คือเป็นระบบวงจรของ
เออ ครับ
ธุรกิจสินเชื่อเนาะให้มีความสะดวกแล้วก็คล่องตัวทุกฝ่ายนะครับ
ใช่ ใช่ ถัดไปนะประเด็นที่2ครับมีการขยายขอบเขตคุณสมบัติของผู้ประกอบการ SME นะครับภายใต้โครงการ PGS Soft Loan ครับPGS Soft Loan Plus เนี่ยวงเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ 57,000 ล้านบาท ซึ่งเป็น บทบาทของบริษัทนะครับประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนี่แหละให้ครอบคลุมผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมตามมาตรการสินเชื่อซอฟท์โลนท่องเที่ยวตามข้อ1ที่คุณต้นพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
นะครับแต่เขายังไม่ได้รับสินเชื่อตามมาตรการดังกล่าว
อืม
แล้วจากเดิมเนี่ยที่บสยเนี่ยค้ำประกันให้กับเฉพาะผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับสินเชื่อตามพระราชกำหนด การให้ความช่วยเหลือนะครับ ทางการเงินแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจที่รับผลกระทบจากการระบาดของเจ้าไวรัสโคโรนานี่แหละครับ
ครับ
แล้วค่าธรรมเนียมบสยนะคิดแค่ร้อยละ
อืม
1.75 ต่อปีครับระยะเวลาค้ำประกันนู่น8ปีเลยครับแล้วจะเริ่มค้ำประกันนะครับในต้นปีที่3นับเขาไม่ได้นับวันขอนะเขานับวันตั้งแต่เราได้สินเชื่อมาอยู่ในมือ
อ๋อก็เรียกว่ามีเวลาหายใจหายคอ
อ่า ใช่
มากยิ่งขึ้น
ใช่
ก็คืออันนี้สำหรับท่านที่ มาตรการที่1เนี่ยท่านไม่ได้ก็จะมีมาตรการที่2 มารองรับสำหรับ
ครับ ใช่ ครับ ถูกต้อง
ผู้ที่อาจจะผิดหวังจากข้อ1เนาะก็ยังมีข้อ2ไว้รองรับคือหลักเกณฑ์อาจจะไม่ได้ครบถ้วนเนาะ
อืม อ่า มีทางเลือกมีทางเลือก <laughs> ครับ
อันนี้ชุด2ก็คอยคัดกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยเหลือให้ทุกท่านนั้นมีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อ
อ่าถูกต้อง ครับ
ได้มากยิ่งขึ้น
อืม
ทีนี้ข้อ3นะครับก็ขยายระยะเวลาขอรับคำขอสินเชื่อซอฟท์โลนออมสินฟื้นฟูท่องเที่ยวไทยนะครับวงเงิน
ครับ
5,000 ล้านบาทออกไปจนถึง 30 มิถุนายน 64 โดยธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยในธุรกิจท่องเที่ยวและซัพพลายเชนวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายดอกเบี้ยร้อยละ
ครับ
3.99 ต่อปีระยะเวลากู้ 5 ปีปลอดชำระเงินต้น 1 ปี
โอ้โหหายใจหายคอเลย <laughs> อ่า
อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งอันนี้สำหรับ SME
ย่อมลงมาหน่อย
ครับนี่ก็คือตามขนาดธุรกิจเลยขนาดใหญ่ก็มีชุดหนึ่งขนาดกลางก็ชุดหนึ่งขนาดย่อมอีกชุดหนึ่ง
ย่อมลงมาหน่อย ใช่ ใช่ ที่สำคัญ ปลอดดอกเบี้ยปีหนึ่ง
โอ้อันนี้น่าสนใจนะ
เออนะฮะแล้วก็ประเด็นที่4ครับเรื่องที่4ก็คือการขยายเวลารับคำขอสินเชื่อ
อันนั้นน่าสนใจนะครับ
Extra Cash นะครับในวงเงิน 10,000 ล้านบาท
ครับ
ตรงนี้ขยายออกไปเลยนะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ครับโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยครับเขาปล่อยสินเชื่อเองเลยสำหรับผู้ประกอบการ SME ขนาดย่อมในธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจอื่นๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะครับในวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทต่อรายดอกเบี้ยก็ร้อยละ3ต่อปีเท่านั้นครับแล้วก็ใน2ปีแรกเนี่ย2ปีแรกเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 3และระยะเวลาการกู้ให้กู้ได้3ไม่เกิน3ล้านเนี่ยใช้คืนภายในเวลา5ปีครับ
ครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นหลายๆกลุ่มเนาะท่านเข้าหลักเกณฑ์กลุ่มไหนก็ไปยื่นกู้ที่กลุ่มนั้นนะครับหลักๆก็
ใช่ คือหลักๆนี่แหละคือเขาก็ให้ในส่วนของธุรกิจท่องเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มีเพิ่มเติมเสริมมาให้กับธุรกิจขนาดอื่นๆด้วย
ครับ ใช่
ก็ถือว่ามันจะได้เป็นเกิดสภาพคล่องในระบบธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะจัดสรรนะครับสินเชื่อหรือว่าเงินกู้ให้กับท่านเนี่ยได้อย่างเหมาะสมทั้งในส่วนของวงเงินกู้นะครับดอกเบี้ย
ครับ ใช่ อ่าฮะ
ระยะเวลาการผ่อนชำระ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยก็คือมีเวลามีโอกาสให้ท่านเนี่ยพอกู้ไปเนี่ยก็รู้ว่าช่วงเนี้ยบางทีการฟื้นฟูธุรกิจมันก็ไม่ง่ายเนาะ
ใช่ใช่มันต้องใช้เวลา
ก็มีเวลาให้หายใจหายคอในการผ่อนคืนในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนะครับก็จะทำให้
ครับ อืม ครับ
มีโอกาสในการฟื้นฟูธุรกิจเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องล่าสุดที่ทางภาครัฐนั้น
อ้าว
ออกมาช่วยเหลือในส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจนะครับทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดย่อม
ขนาดกลาง ขนาดย่อม
นะครับอันนี้โครงการที่1 นะครับอันนี้ก็ท่านติดต่อได้นะที่สถาบันการเงินธนาคารออมสินหรือว่า
อืม ครบเลย ครับ อ่า ครับใช่ใช่ใช่
ธนาคาร SME
อย่างเคสแรกที่คุณต้นพูดไปอ่ะก็คือออมสินเนี่ยปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินก็คืออาจจะไม่ต้องตรงไปที่ออมสินอย่างเดียวก็ได้สามารถไปสถาบันการเงินอื่นๆอื่นๆก็ได้ในวงเงินที่ไม่เกิน100
ครับ ครับ ใช่
ล้านบาทนะที่เขาบอกนะฮะ
ครับ นี่สถาบันการเงินก็อาจจะเป็นธนาคารนะครับหรือว่าบริษัทต่างๆเนาะก็ลองไปติดต่อไปสอบถามรายละเอียดเฉพาะเคสไปแต่เนี่ยก็คือเป็นกรอบหลักๆที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
อืม อ่า ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับ ถัดไปเรื่องนี้ นะยิ้มได้ของพี่น้องชาวสวนยาง
คือช่วงหลังๆเนี่ยก็ถ้าที่ตามข่าวเนาะราคายางก็ดีขึ้นต่อเนื่องโอเคแหละอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนสมัยก่อนแต่ก็ดีกว่าในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา
อืม อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ ถูกถูกถึงแม้มันจะเจอในเรื่องภัยธรรมชาติที่มันมีผลกระทบมาบ้างก็มันก็น่าจะเล็กน้อยแล้วเพราะมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับรัฐบาลก็มีการออกมาตรการมาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนะฮะสามารถที่จะหายใจหายคอได้เหมือนกันในช่วงนี้นะครับ
ครับ ใช่ ครับ
มาดูในส่วนของการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราครับอันนี้ถือว่าเป็นระยะที่2นะครับในวงเงิน
ครับ
10,042 ล้านบาทครับครอบคลุมเกษตรกรชาวสวนยางกว่า 1.8 ล้านรายครับ แล้วก็พื้นที่ปลูกยางพาราเนี่ยมากกว่า 18 ล้านไร่
อืม
แต่เขาก็ไปยึดในหลักเกณฑ์เดิมนะก็คือในหลักเกณฑ์ระยะที่ 1 ก็คือประกันรายได้ยาง 3 ชนิดด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างครับคืออันดับแรกคือยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคาอยู่ที่
ครับ ครับ อืม
60 บาทนะครับ
ครับ
ต่อกิโลกรัมน้ำยางสดนะครับราคา 57 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ยางก้อนถ้วยไอ้ที่มันเหลืออยู่ในถ้วยนะฮะ
อ่า
ราคา 23 บาทต่อกิโลกรัมโดยกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้คือผลผลิตยางแห้งเนี่ยไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะ
ครับ
ส่วนผลผลิตยางก้อนถ้วยจำนวนไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เกษตรกรที่เขาร่วมโครงการนะเหมือนเดิมต้องขึ้นทะเบียน
โอ้อันนี้สำคัญ
กับการยางแห่งประเทศไทย
ครับ
ต้องเป็น สวนยางที่มีอายุ 7 ปีขึ้นไปเปิดกรีดไปแล้วนะ
ครับ ครับ
รายหนึ่งก็ไม่เกิน 25 ไร่ครับแล้วต้องมีการแบ่งสัดส่วนด้วยนะระหว่างเจ้าของเนี่ย
อืม ครับ
60% คนกรีดอีก 40% ระยะเวลาของโครงการครับตั้งแต่กันยานี้นะฮะกันยา
อ่า
2563 ไปจนถึงนู่นเลยครับกันยา 2564 ครับ
ครับ
แล้วก็ราคายางแผ่นดิบรมควันชั้น 3 เนี่ย
อืม
ในช่วงที่ผ่านมามันขยับเกิน 80 บาทไปแล้ว
ใช่
รัฐบาลก็เลยไม่ได้มีการประกัน
คือการประกันเนี่ยเป็นเหมือนว่าถ้าราคาต่ำกว่านี้เนี่ยรัฐบาลก็จะเติมเงินไปให้นะครับส่วนต่างกี่บาทก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยราคามันเกินเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเกษตรกรก็ถือว่าท่านมีรายได้
มันต่ำกว่า ครับ ใช่ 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 ครับ
พออยู่ได้แล้ว
ใช่
คือประกันราคาเนี่ยเขาดูเหมือนมาตรฐานว่าต้นทุนประมาณนี้
ครับ อือฮึ
ค่าแรงประมาณนี้
อือฮึ
ราคาประมาณนี้เนี่ยก็เกษตรกรก็พออยู่ได้แต่ถ้ามันได้เกินกว่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับคือจริงๆก็อยากให้ขึ้นแบบนี้ตลอดเนาะไม่ต้องมาจ่ายค่าประกันเลย
ใช่ ก็ดี ใช่ อ่า แต่รัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาก็มีแนวทางที่จะทำให้เสถียรภาพของไอ้เจ้าราคายางต่างๆเนี่ยเอาให้มันเกินราคาประกันอะ
ครับ ครับ
จะทำทุกวิถีทาง
จะดีที่สุดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกเนาะมันต้องอยู่ที่คุณภาพแล้วก็ตลาดด้วยเนาะ
อืม ครับ อืม ใช่ใช่
บางทีบางคนเห็นว่าช่วงนี้ยางราคาดีเนี่ยพอมาปลูกกันเยอะพอของเยอะใช่ไหมแต่ว่าตลาดต้องการเท่าเดิมเนี่ยราคามันก็ตกต่ำ
ใช่ จริงๆมันมีทริคนะอย่างสมัยก่อนที่เรายุคเราทำข่าวกันแหละเคยไปทำเขาจะมีสูตรในการทำยางแผ่น
ครับ
ที่มันมีคุณภาพอันนี้ก็เป็นทริคเฉพาะคนนะ
อ่า ใช่
บางคนทำได้โหเปอร์เซ็นต์ดีๆ
อืม
เขาก็ซื้อได้ราคาดี
ใช่
อืม
คือคุณภาพเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะสำคัญมากกว่าปริมาณนะครับ
ครับ ใช่ อ่า
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการอนุมัติโครงการที่มุ่งเน้นสร้างความเข้มแข็งของราคายางในระยะยาวโดยสนับสนุนผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยางพาราจำนวน4โครงการนะครับก็คือ1โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์วงเงินสินเชื่อ
ครับ ครับ
20,000 ล้านบาทระยะเวลาตั้งแต่พฤษภา 63 ไปจนถึงเมษายน 65 นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของสินเชื่อ
อืมครับ อืม ยาวๆเลย
สำหรับไม้ยางและผลิตภัณฑ์
นะฮะ
อันนี้เสริมขึ้นมาเนาะ
อืม ครับ
นอกจากนี้นะครับเรื่องที่2ก็คือขยายระยะเวลาชำระคืนเงินกู้โครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและโครงสร้างมูลภัณฑ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายางให้กับธกส.
อืม
จากเดิมเนี่ยสิ้นสุด 31 พฤษภาคม
ครับ
63 ก็ยืดให้เป็น 31 ธันวาคม 66เลย
โอ้โห
นะครับโดยให้กระทรวงการคลัง
<laughs> ครับ
ขยายระยะเวลาค้ำประกันเงินกู้ออกไปและยกเว้นค่าธรรมเนียมในการค้ำประกันเงินกู้พร้อมชดเชยต้นทุนในอัตรา FDR บวก1นะครับนี่
ส่วนข้อที่ 3ครับเป็นการปรับปรุงหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็วิธีการดำเนินโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางวงเงินตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านบาทครับจะดำเนินการตั้งแต่ปี 2559 ไปจนถึงปี 2569 ครับเพื่อลดผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมยางจากการชะลอตัวทางเศรษฐกิจด้วยการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการโดยธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐครับซึ่งสินเชื่อในทุกๆ1ล้านบาทเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศในอย่างน้อย2ตันต่อปี
ครับ
นี่เป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็ในปีการผลิต 2563 เนี่ยตามที่คณะกรรมการบริหารโครงการกำหนดนะครับโดยการยางแห่งประเทศไทยก็จะมีการตรวจสอบการใช้ยางของผู้ประกอบการรายปีด้วยนะครับและข้อสุดท้ายครับคืออนุมัติเพิ่มกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประกอบกิจการยางก็คือยางแห้งนี่แหละ
ครับ
ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายใต้โครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยางแห้งวงเงินตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับระยะเวลาดำเนินการก็นู่นครับเดือนมกราคม
ครับ
2563 จนถึงเดือนธันวาคม 2564 ก็คือธันวาคมปีหน้านะครับหลักเกณฑ์ก็คือผู้เข้าร่วมโครงการต้องซื้อยางมาเป็นวัตถุดิบนะครับในการผลิตของฤดูกาลใหม่เขานับเป็นรายเดือนเลยนะครับเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางและรัฐบาลก็จะสนับสนุนชดเชยดอกเบี้ยในอัตราที่จ่ายตามจริงนะครับแต่ไม่เกินร้อยละ2ต่อปีระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยของโครงการก็1ปีนะครับแต่ก็ไม่เกินเดือนธันวาคมนี้
คือเรียกว่ามีทั้งมาตรการระยะสั้น
ครับ
มาตรการระยะกลาง
ยาวแล้วก็ระยะยาว
และระยะยาวนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวสวนยางและผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวกับสวนยางเนี่ยเรียกว่าทั้งระบบเลย
โอ้โห ครับ ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ฝากไว้เนาะว่า ท่านจะปลูกเพิ่มเนี่ยก็ดูตลาดด้วย
ดูตลาดหน่อย
นะครับว่าตลาดแนวโน้มเป็นยังไงเนาะ
<laughs> เพราะว่ากว่าจะกรีดได้จริงๆเปิดหน้ายางมัน5ปีถึง7ปี
ครับ
นะบางรายถ้าเกิดดูแลดีหน่อยนะฮะก็อาจจะได้กรีดในปีที่5
ครับ
อาจจะบางรายถ้าปล่อยตามสภาพปล่อยอะไรไปก็อาจจะถึง7ปีเลยนะครับทางนี้ก็ต้องมีการวางแผนที่ดีเหมือนกับการปลูกทุเรียนแหละบางคนที่มองว่าทุเรียนเรื่องราคาดีบางคนโค่นยางปลูกทุเรียนแต่ทีนี้
ครับ
กว่าให้ผลผลิตมันก็ 5 ปีเหมือนกันทีเนี้ยใช่
หลายปี คือพอตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันก็เสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นศึกษาดูให้ดีนะครับก็จะปลอดภัยในเรื่องของราคาตกต่ำ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะครับอ่ะถัดจากชาวสวนยางไป ผู้ปลูกข้าว
พี่น้องชาวนากันบ้าง
นี่นะครับล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี
กระดูกสันหลังของชาตินะฮะ ครับ
63/64 พร้อมกับ3มาตรการคู่ขนานนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวนานะครับ
อืม ครับ
โดยประกันรายได้ข้าว5ชนิดนะครับ
ครับ
ความชื้นจะต้องไม่เกินร้อยละ15นะครับก็มีข้าวเปลือกหอมมะลินะครับตันละ
อืม
15,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ14ตันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคาตันละ
ครับ
14,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ16ตันและข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาประกันตันละ 10,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ30ตันนะครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคาประกันตันละ 11,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ25ตันและข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ 12,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ16 ตันครับ
ครับซึ่งเกษตรกรผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยนะครับย้ำว่าต้องได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับในปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรด้วยนะครับและต้องปลูกข้าวในระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 2536 แต่มียกเว้นนะก็คือภาคใต้ครับภาคใต้เนี่ยเขาจะปลูกกันในช่วง
ครับ
16 มิถุนายนถึง 24 กุมภาพันธ์ 2564 ก็คือปลายปีจนถึงต้นปีหน้าในภาคใต้เป็นภาคของภาคใต้เขาโดยเกษตรกรครับสามารถเข้าร่วมโครงการประกันได้แปลงละ1ครั้งเท่านั้นนะเพื่อไม่ให้เป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อนนะครับซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ยเขาก็จะให้ในส่วนของธกส.นะครับดำเนินการจ่ายเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงครับตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดภายใน3วันทำการเลยและตั้งแต่วันที่คณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวประกาศราคากลางในแต่ละรอบครับทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการลดภาระในการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรโดยไม่ต้องทำสัญญาประกันรายได้กับธกส.นะ
ครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้นะครับอีก3โครงการ
ครับ ครับ
นะครับก็ได้แก่ 1 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 63/64 วงเงิน
ครับ
19,826 ล้านบาทระยะเวลาตั้งแต่ 1 พย. 63 ถึง 31 ธันวาคม 64 นะครับแล้วก็โครงการที่
ครับ
2 โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรนะครับปีการผลิต 63/64 วงเงิน 15,000 ล้านบาทระยะเวลาตั้งแต่ตุลา 63 ถึง 31 ธันวาคม 64 ครับ
ครับแล้วก็มีโครงการที่3ครับคือโครงการชดเชยดอกเบี้ยนะครับให้ผู้ประกอบการค้าข้าวนะอันนี้เป็นของผู้ประกอบการนะครับไม่ใช่พี่น้องชาวนานะครับในการที่จะเก็บสต็อกข้าวไว้นะครับวงเงิน100ขอไปครับวงเงิน
ครับ
610 ล้านบาทครับในปีการผลิต 2563/64 ระยะเวลาของโครงการก็คือ 1 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2565 นั่นเลยครับตั้งแต่ 63 ถึง 65 นะครับโดยทั้ง 3 โครงการครับเขาบอกว่าจะใช้เงินงบประมาณอยู่ราวๆ 35,000 ล้านบาทนอกจากนี้ครับครม.ยังเห็นชอบในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยนะครับโดยจะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับย้ำว่าที่ขึ้นทะเบียนกับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวกับกรมการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะจ่ายให้ในอัตรา ไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าครัวเรือนหนึ่งก็ไม่เกิน 10,000 บาทเป็นการจ่ายให้ก่อนในเบื้องต้นนะ
ครับก็มีหลายๆมาตรการเนาะทั้งระยะสั้นและระยะกลางนะครับสำหรับช่วยเหลือพี่น้องชาวนาแต่สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องขึ้นทะเบียน
ใช่ ครับ ใช่อันนี้ประเด็นสำคัญที่เราย้ำทุกครั้งนะ
คือถ้าท่านปลูกแล้วท่านไม่เคยขึ้นเนี่ยท่านไปขึ้นนะครับไปติดต่อที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับแล้วก็กรอกข้อมูล
ครับ ลงผ่านเว็บไซต์ได้ไหม
ได้นะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้ก็ได้นะลงผ่านเว็บไซต์
ลงผ่านเว็บไซต์แล้วเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าท่านขึ้นเนี่ยตรงกับที่ท่านแจ้งไว้หรือเปล่านะครับอันนี้จะดีที่สุดเวลามีปัญหาเวลาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยภาครัฐก็จะช่วยเหลือคนที่ขึ้นทะเบียนไว้ก่อน
ใช่ใช่ นะครับ ครับ ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับคือเงินราชการเนี่ยงบประมาณเนี่ยเวลาเขาจ่ายเนี่ยคนเซ็นเนี่ยเขาต้องรับรองไง
ครับ
ถ้าเกิดท่านไม่มีตัวตนชัดเจนอ่ะเขาก็ไม่กล้าเซ็น
ครับ
เพราะว่าถ้าเซ็นแล้วมันผิดเนี่ยไอ้คนเซ็นเนี่ยซวย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
ช่วยเหลือทั้งในเรื่องของราคาในกรณีที่ผลผลิตตกต่ำนะฮะแล้วก็รวมถึงในถ้าเกิดอุทกภัยเกิดภัยแล้งหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้แล้วก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุกๆอย่างได้นะครับ
ครับ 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 อ่า อ่า ครับ เสร็จทีนี้อีกชุดหนึ่ง
อาส่ง เรียบร้อย ชุดใหญ่อันนี้
อันนี้สำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
<laughs> ครับผม
ซึ่งก็อาจจะรวมถึงพี่น้องชาวนาหรือว่าพี่น้องชาวสวนยางที่ท่านเป็นผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
ใช่ใช่ ครับ คุณต้นบอกมาเลยพิธีการนี้มีอะไรบ้างว่ามาครับ
ครับ เดือนพยนั้นยังใช้ได้5สิทธิ์
ครับ
นะครับ5สิทธิ์นะ
5เสร็จด้วยกัน
สิทธิ์ที่1ก็คือวงเงินซื้อสินค้านะครับก็ได้บวกอีกคนละ500บาท
ครับ
นะครับก็เป็นคนละ700ถึง800บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับอันนี้ก็ใช้ซื้อสินค้ากับ
ครับ
ร้านธงฟ้าหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตลอดเดือนพยนี้นะครับก็วันก่อนผมไปที่ร้านที่จันทร์
ครับ ใช่ อ่า
โอ้คนแน่นเลย
แน่นมากแน่นมาก
ไปรูดบัตรกันนะครับก็สะใจกันไปเลยสำหรับเดือนนี้
ครับ <laughs>
สิทธิ์ที่2นะครับก็เป็นค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ
ครับ
รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า
เรือได้ไหม
รถใต้ดิน
ฮะ
เรือยังไม่รวมถึงยังไม่รวมนะเอารถก่อนนะครับก็ได้คนละ500บาทนะครับแม่ทำภาพสวยนะ
<laughs> ครับ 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 ครับแล้วก็ 3 ครับ
ข้อที่3นะครับเป็นค่าก๊าซหุงต้มเป็นส่วนลด
ครับ
45 บาทต่อรอบ3เดือนคือ 3เดือนใช้ได้ครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับในส่วนนี้ข้อที่4นะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับแต่ว่าท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ไม่เกิน ครับ
นะครับก็ได้เดือนละ 230 บาทคืออันเนี้ยถ้าคนใช้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยท่านใช้ได้ต่อเนื่อง
ครับ
1ครัวเรือน
ตอนหนึ่งสิทธิ์
ใช้ได้1 สิทธิ์สมมุติบ้านท่านเนี่ยอยู่กัน3คนมีบัตรคนจนทั้ง3คนเลย
อือฮะ
ใช้ได้1สิทธิ์เท่านั้น
หนึ่งสิทธิ์
เอาของใครก็ได้คนใดคนหนึ่งนะก็เอาของเจ้าบ้าน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นี้แล้วอยากใช้เนี่ยท่านต้องไปแจ้งที่ไฟฟ้า
ไฟฟ้าก่อน
ที่บ้านพื้นที่บ้านของท่านก่อน
ครับ
ว่าท่านมีบัตรคนจนท่านต้องการใช้สิทธิ์นี้พอสิ้นเดือนเนี่ยบิลค่าไฟมาเนี่ยท่านจ่ายเงินสดเองไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะเก็บข้อมูลว่าเดือนเนี้ยท่านใช้เกินหรือเปล่า
ครับ
ถ้าใช้ไม่เกินนะครับในวันที่18ของเดือนถัดไปเนี่ยเขาก็จะโอนเงิน
โอนเงินส่วนที่เราจ่ายไป
มาให้ท่าน 230เนาะท่านก็เอาบัตรคนจนเนี่ยไปกดเป็นเงินสดแต่ว่าถ้าเดือนไหนใช้เกิน ก็ไม่ได้ช่วยเหลือเลย
ครับ
ประมาณนี้นะครับและค่าน้ำก็หลักการเดียวกับค่าไฟ
อืมอ่า ครับ
แต่ว่าค่าน้ำก็ช่วยเดือนละ100 บาทนี่นะครับก็
อ่า
ใช้ไม่เกินเกณฑ์
ครับ
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ100 บาทนะครับอันนี้
อ่า
สำหรับบัตรคนจนเดือนพย
ครับ
ส่วนหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ลงทะเบียนบัตรคนจนเนี่ย
เมื่อไหร่
ที่จะลงทะเบียนใหม่เมื่อไหร่
รอบใหม่มายัง
เดิมเนี่ยเขามีข่าวว่าจะลงช่วงปลายปี
ครับ
แต่ณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะลงวันไหน
ครับ
ยังไงต้องเกาะติด
ต้องติดตาม
การประชุมครม.ทุกสัปดาห์
อือฮะ
ก็จะมีการเคาะวันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรานี่แหละมาดูเรานี่แหละนะเดี๋ยวเราบอกให้นะฮะเดี๋ยวเราบอกให้นะครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายนิดนึงในช่วงท้ายสั้นๆนะครับก็คือวันที่10นี้นะครับเตรียมตัว
อันนี้ชัดเจนนะครับ ครับ ครับ
กับคนละครึ่งที่อาจจะหลุดมาถึงเรา
รอบเก็บตก
รอบเก็บตกนะครับรอบเก็บตกไปลองดูนะครับตามข้อมูลหน่อยนะครับคิดว่าในช่วงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับก็น่าจะมีข้อมูลออกมาแล้วว่าเหลือสักกี่สิทธิ์นะครับหรือว่าเช้าวันที่10ลองเข้าก่อนแทนที่ยังไม่ได้นะครับเข้าไปดูก่อนได้เลยเขาจะมีบอกอัตโนมัติถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ ใช่ คนละครึ่ง .com 6 โมงเช้าเขาจะตัดรอบทุกวันนะครับก็คอยดูกันนะครับ
เป็นต้นไป นะครับผม ครับวันนี้หมดเวลาครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ